สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 16:38 น.เรื่องเด่นเศรษฐกิจกับเด่นบัญชาชุมชัยเวชนะครับทันทีที่ 600 บาทค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่ประกาศออกมาจะเป็นนโยบายหาเสียงหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับเอกชนประสานเสียงแตะเบรกเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันทีนะครับเราเริ่มต้นจากเสียงของเอกชนจากทางด้านของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันกันเลยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าไทยและก็สมาคมธนาคารไทยก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการประกาศนโยบายหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับเรื่องของการจะทยอยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 600 บาทต่อวันรวมถึงปริญญาตรีจบใหม่ป้ายแดงก็จะสตาร์ท 25,000 บาทต่อเดือนนั้นนายสนั่นอังอุบลกุลในฐานะประธานกกร.ก็บอกว่ากกร.มีความเห็นว่าการขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีความเหมาะสมแล้วฮะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งการขึ้นค่าแรงเนี่ยนะครับต้องมองในทุกมิติทั้งในมุมของนายจ้างและก็ลูกจ้างรวมถึงการคำนึงถึงความสามารถในการจ่ายของค่าจ้างของนายจ้างด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มีผลต่อการจ้างงานเป็นอย่างมากถ้าขึ้นไปเป็น 600 บาทต่อวันจากปัจจุบันเฉลี่ย 328 บาทถึง 354 บาทต่อวันก็ถือว่าขึ้นไปเกือบ 2 เท่านะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการทยอยขึ้นก็ตามนะครับแต่จะทำให้ต้นทุนภาคธุรกิจนั้นปรับเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 70% ก็จะทำให้ภาคธุรกิจนั้นอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับโดยเฉพาะธุรกิจ SME ที่ยังมีปัญหาด้านรายได้และก็สภาพคล่องในทุกวันนี้และยังมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยในปีหน้าดังนั้นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอาจทำให้ธุรกิจ SME ต้องเลิกกิจการเพราะรับต้นทุนสู้ไม่ไหวนะฮะส่วนมาดูอุตสาหกรรมขนาดใหญ่กันนะครับก็คงต้องมีการทบทวนแผนการจ้างงานกันละครับการชะลอการลงทุนในระยะสั้นหรือแม้แต่ การนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้แทนการจ้างคนเนี่ยนะครับรวมถึงการลงทุนจากต่างประเทศที่อาจจะชะลอลงเพราะต้นทุนค่าแรงของไทยตอนนี้สูงมากครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยด้วยนะครับกกร.ก็จะเสนอให้รัฐบาลนั้นชะลอการปรับขึ้นค่าไฟฟ้ารอบเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าออกไปก่อนเพื่อบรรเทาผลกระทบทั้งต้นทุนผู้ประกอบการภาระค่าครองชีพประชาชนซึ่งทุกวันนี้คนไทยใช้ไฟฟ้าอยู่ที่4 บาท 72 สตางค์ก็ถือว่าแพงเป็นประวัติศาสตร์กันอยู่แล้วนี่นะครับและนอกจากนี้ค่าไฟ4 บาท 72ยังสูงกว่าค่าไฟของเวียดนามซึ่งอยู่ที่2 บาท 88ต่อหน่วยเท่านั้นและยังมีนโยบายตรึงค่าไฟออกไปอีก1 ปีอีกต่างหากหากไทยปรับขึ้นก็กระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างแน่นอนนะครับ